ว้า เด็กน้อย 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 เหมียวเหมียว เหมียวเหมียว เด็กน้อย หลวงปู่มาแล้ว หลวงปู่มาแล้ว น้องแมว น้องไก่ ออกมารับหลวงปู่กันแล้ว <laughs> ขยับเขยื้อนเคลื่อนย้ายออกมาจากที่หลับที่นอน ออกมาจากที่นั่งเล่น มารับหลวงปู่กันแล้ว โอ้ กอไก่ก็มารอเหมือนกัน กอไก่ก็มารอรับหลวงปู่เหมือนกันครับ เพื่อจะรออาหารอันอร่อยอร่อยกินกันใช่ไหมลูก ครับ เป็นบรรยากาศยามเช้าๆ เช่นนี้ทุกๆ วันครับ ทุกๆ วันก็จะเป็นเช่นนี้ น้องเหมียวน้องไก่เฝ้ารอ กินข้าวกัน รออาหารกันครับ หลวงปู่บิณฑบาตกลับมาแล้ว กวนกันไก่ กวนกัน <laughs> เด็กๆ เล็กๆ เด็กๆ น้อยๆ เฝ้ารอคอยหลวงปู่กันแล้ว เป็นบรรยากาศที่น้องๆ เหมียวน้องไก่ดีใจนะ หลวงปู่ได้กลับมา จะได้กินอาหารกันแล้ว จะได้กินอาหารกันแล้ว <laughs> ธรรมชาติของเหมียวของไก่นะ อยู่กับธรรมชาติ เฝ้ารอกินอาหารจากผู้ที่มีเมตตานำมาให้ เหมียวก็ไม่ได้เลือกว่าเป็นใครหรอก ถ้าใครมีอาหารมาเขาก็จะรู้ ไก่ก็จะรู้ว่ามีอาหารมาแล้ว หลวงปู่มาให้อาหารเขาทุกวันทุกวันเขาก็จำได้นะ เป็นธรรมดาเหมือนกัน ทั้งเหมียวทั้งไก่ <laughs> เด็กน้อย เด็กน้อย สมาชิกใหม่ สมาชิกใหม่ สี่สหายออกมานี่แล้ว สี่สหายมานี่แล้ว แม่อัญชลีไม่เห็นนะ เมื่อคืนเห็นนอนอยู่นะ แต่เช้านี้ไม่เห็นละ ไปไหนไม่รู้ เขากวนอ่ะ พี่ๆ กวนก็เลยไม่อยากอยู่ร่วมกัน คงจะอยู่แถวนี้แหละ แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน <laughs> ปล่อยลูกๆ อยู่นี่กัน ลูกๆ เข้ากับพี่ๆ ได้ดีครับ ลูกๆ เข้ากับพี่ๆ ได้ดี แม่จินตลาก็ไม่เห็นลูก จินตลาอยู่ไหนเอ่ย จินตลาอยู่ไหน จินตลา น้องๆ แถวนี้ ที่ออกมานี่ก็คือเด็กรุ่นวัยรุ่น รุ่นใหญ่ไปหลบไหนหมดไม่รู้ รุ่นใหญ่ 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 รุ่นใหญ่หลบอยู่ไหน อยู่ข้างในบ้านกันนะ อยู่ในบ้านกัน ครับ หลวงปู่ขอนำบรรยากาศน้องๆ เหมียวที่วัด ออกมาเล่นกันให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันเนาะ ก็เป็นความสุขที่หาดูได้ทุกๆ วัน เมียเมีย หลวงปู่ตามหาพี่ๆ สองเหมียวอยู่ไหนเนาะ จินตลากับน้องอัญชลี อัญชลีไม่เห็นนะ ไปไหน แพนด้า เห็นหกเหมียวเลยแพนด้า แพนด้า หนึ่ง สอง สาม สี่ แพนด้าอยู่ทางนี้สี่ ทางนู้น ทางนู้นอีก ใครอยู่บนหลังคา ใครอยู่บนหลังคา ขาวๆ แวบๆ แวบๆ ขาวๆ ใครอยู่บนหลังคา ทางนี้น้องอะไรลูก ดำเล็กตาหวานกับน้ำตาลขาวเหรอ อ๋อ นี่จินตลาเจอละ จินตลา จินตลาอยู่ไหนมาลูก จินตลามาแล้ว จ้า จินตลา ขึ้น เราขึ้นบนนี้ ขึ้นบนนี้เลย จินตลาอยู่กับทองเล็ก ทองเล็ก จินตลา ชีผ้าขาว หนึ่ง สอง สาม แพนด้า น้องเล็กสมาชิกใหม่ ตอนนี้ก็มีน้องแม่อัญชลีเท่านั้นที่ยังไม่เห็นเนาะ น้องนั้นเห็นหมดแล้ว ครบหมดแล้วเนาะ ครบหมดแล้ว ก็ขอนำภาพบรรยากาศนี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวหลวงปู่จะได้จัดเตรียมอาหารให้เขาได้กินกัน เอาข้าวให้ไก่ก่อนไหมลูก ไก่กินข้าวก่อนไหมเนาะ เหมียวกินตอนเช้าก่อนหลวงปู่ออกบิณฑบาตแล้ว เดี๋ยวให้ไก่กินก่อนเนาะ ครับ เด็กเหมียวน้อย เดี๋ยวรอก่อนนะลูกเนอะ หลวงปู่เอาข้าวให้ไก่แป๊บหนึ่งลูกนะ ข้าวให้ไก่ก่อนแป๊บหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวเราได้กินข้าวกันตรงนี้เนาะ ไปให้ข้าวให้ไก่ก่อนเนาะ กอไก่ กอไก่ มากินข้าวกันแล้วกอไก่ ไก่กินแล้ว เหมียวมา มาแล้ว มาแล้ว เหมียวก็มารอตรงนี้ลูก เดี๋ยวปู่จัดให้กินนะ เดี๋ยวปู่จัดข้าวให้กินครับ ก็ <laughs> เอามาแล้ว มาแล้ว ขอยุติคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเราจัดข้าวให้เหมียวกินกัน จัดข้าวให้เหมียวกิน เหมียวจะได้กินข้าวอร่อยอร่อย อิ่มๆ ในบ้านเยอะแยะเลย น้องจินตลา นี่ใคร นวรัตน์ <laughs> เจ้านวรัตน์อยู่นี่ลูก นวรัตน์ จินตลาหลบอยู่ตรงนี้ จินตลา จินตลากับนวรัตน์อยู่นี่ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว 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 ทางนี้อีกหลายเหมียว หลายเหมียวนอนอยู่ รออยู่ตรงนี้ รออยู่ตรงนี้กัน